คุณไพศาลพืชมงคลโพสต์พรรคเพื่อไทยระส่ำบนกันเกลียวนักการเมืองพรรคเพื่อไทยกำลังหวั่นผวาที่ขบวนการนักร้องโหมร้องกระหน่ำไม่เว้นแต่ละวันแต่ละเรื่องล้วนหนักหนาสาหัสถึงขั้นติดคุกหรือยุบพรรคหรือถอดถอนจากตำแหน่งได้ทั้งนั้นเป็นเรื่องที่น่าห่วงว่าถ้าหากพลาดพลั้งขึ้นมาสักเรื่องก็จะมีผลเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอย่างใหญ่หลวงแต่ปรากฏว่านับถึงขณะนี้พรรคเพื่อไทยยังไม่สามารถจัดตั้งทีมกฎหมายขึ้นมารับมือกับแนวรบนักร้องน้องรักที่โหมกระหน่ำตีเข้ามาทุกทิศทางได้เลยไม่มีทีมกฎหมายที่คอยตอบโต้ชี้แจงข้อกล่าวหาซึ่งอาจทำให้ประชาชนเข้าใจผิดกระทั่งรังเกียจได้เลยแม้แต่เรื่องเดียวไม่ต้องพูดถึงการเตรียมการต่อสู้คดีตั้งแต่ชั้นกกต.ไปถึงปปช.และไม่ต้องพูดถึงเรื่องการต่อสู้คดีในชั้นศาล ที่ผ่านมา 18 ปีพรรคเพื่อไทยก็ปราชัยย่อยยับให้กับแนวรบนี้ดังนั้นจึงเป็นที่วิตกกังวลโดยทั่วไปหรือว่านี่คือชะตากรรมของพรรคเพื่อไทยที่มีความถนัดชัดเจนในการช่วงชิงให้ได้มาซึ่งอำนาจรัฐแต่มีจุดอ่อนในการรักษาอำนาจรัฐในช่วงเวลา 18 ปีที่ผ่านมาจึงถูกรัฐประหารไปแล้วถึง2ครั้งถูกยุบพรรคแล้ว2ครั้งนายกรัฐมนตรีของพรรคถูกถอดถอนไปแล้ว4คนอดีตนายกรัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีและผู้ปฏิบัติงานของพรรคถูกศาลพิพากษาจำคุกไปแล้วร่วม30กว่าคน ล่าสุดศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยถอดถอนนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีคนที่30ไปหยกๆและล่าสุดนี้รัฐบาลนายกอุ๊งอิ๊งก็พลาดพลั้งผิดพลาดอย่างร้ายแรงในการแถลงนโยบายของรัฐบาลซึ่งได้ฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญมาตรา162อย่างชัดเจนคือไม่ได้แถลงว่ารายได้ที่จะนำมาดำเนินนโยบายตามที่แถลงนั้นเอามาจากไหนซึ่งเป็นการผิดรัฐธรรมนูญและมีผู้ไปร้องขอให้ถอดถอนคณะรัฐมนตรีทั้ง35คนเรียบร้อยแล้ว จนไม่แน่ใจว่าคณะรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งจะอยู่ได้อีกสักกี่วันนี่แหละที่เขาว่าสวรรค์ทรงความยุติธรรมเมื่อประทานความสามารถในการช่วงชิงอำนาจรัฐมาให้ก็ประทานความชิบหายจากการถูกทำลายให้สูญสิ้นอำนาจรัฐชนิดที่ไม่น่าจะเกิดไม่น่าจะมาเป็นพร้อมกันด้วย
ป๋าชาญมีความเสี่ยง เพราะอะไรครับ เพราะว่ามันมีใบเหลืองมาแล้วก็มีคดีอยู่ในศาลได้ข่าวว่านะจริงเท็จไม่รู้นะเขาบอกมีคดีเกี่ยวกับ เรื่องทุจริตอะไรต่างๆเนี่ย6 คดีนะดูไปไม่ไหวอ่ะแต่ว่าคุณทักษิณก็จำเป็นต้องส่งอ่ะ เพราะว่าส่งคนอื่นก็สู้บิ๊กแจ๊สไม่ได้นะครับก็ดีใจกับบิ๊กแจ๊สแล้วก็วันอยู่บำรุงด้วยนะครับ นะ ก็ว่ากันไปนะครับก็ดีใจด้วยกับพี่แจ๊สชนะนะครับจุกรูนะครับ นะว่ากันไปนะครับ เรื่องช่วยคนเกาหลีฟ้องคนไทยไปถึงไหนแล้วครับข่าวเท็จครับผมไม่ได้ฟ้องคนไทยช่วยคนเกาหลีไม่มีครับข่าวเท็จ ถ้าใครยังนำเสนอข่าวนี้เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะยื่นฟ้องหมิ่นประมาทและพรบคอมนะครับ เพราะว่าผมได้แจ้งนักข่าวไปแล้วนะครับผมไม่ได้รับเป็นทนายให้กามินแล้วก็ฟ้องคนไทยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครยังนำเสนอข่าวเท็จตั้งแต่อาทิตย์หน้าเป็นต้นไปทนายเดชาจะฟ้องเกลียนคีย์บอร์ด นะครับโดยเฉพาะทาง TikTok ที่กล่าวหาว่าทนายเดชารับว่าความให้กามิน นะครับและไปชักชวนทนายความ 80,000 คนมาฟ้องคนไทยนะครับอาทิตย์หน้าฟ้องแน่ครับเพื่อจะได้แสดงให้เห็นว่าผมไม่ได้รับจ้างว่าความกับกามิน นะใครก็แล้วแต่ที่นำเสนอ fake news รับหมายศาลอาทิตย์หน้าเลยนะครับนะเพราะว่าผมไม่ได้เคยพูดอะไรอย่างนั้นผมเพียงแต่บอกว่าอย่าไปด่ากามิน เพราะเป็นเรื่องส่วนตัวคุณด่าไปแล้วอาจมีความผิดฐานหมิ่นประมาทเป็นการเตือนภัยแต่ถ้าคุณใส่ร้ายผมแบบนี้อาทิตย์หน้ารอรับหมายศาลได้เลยครับ นะครับรอรับหมายศาลได้เลยนะเพราะผมไม่เคยรับว่าความให้กามิน FC ที่รักผมนะครับช่วยตัดคลิปไป และไปถ่ายทอดทางแพลตฟอร์มต่างๆด้วยว่าพี่เดไม่ได้รับเป็นแค่เตือนภัยและผมไม่เคยพูดว่าได้รับมอบอำนาจจากกามินดำเนินคดีกับคนไทยนะครับ เป็นข่าวเท็จ ถ้ายังไม่หยุดนำเสนออาทิตย์หน้ารับหมายได้เลยครับ นะครับเพื่อจะได้พิสูจน์ว่าผมไม่ได้ไปรับว่าความอะไรให้กามินเพียงแต่เตือนภัยและมีคนติดต่อมาจริง นะครับชัดเจนนะครับ ใครอยากลองดีกับผมก็ได้นะครับ มีไหมครับถ้าอยากลองดีกับผมเดี๋ยวผมจะฟ้องให้ดูอาทิตย์หน้าครับครับ ยินดีกับบิ๊กแจ๊สด้วยนะครับคนปทุมเลือกถูกคนแล้ว นะครับ เรารวยหรือขายของรวย อะไรเนี่ย นะ ทำไมคนสมัยนี้ชอบโชว์รวย ก็ไม่รู้เหมือนกันเขาอาจจะอยากจะเห็นว่าสินค้าเขาดีก็ได้คนจะไปซื้อสินค้าเยอะแยะก็ได้ นะครับ ตอนขายประกันแท้ก็ต้องแท้ทุกร้าน นะครับ เรื่องทองตาสว่างเลยก็แล้วแต่นะครับผมฟังมานะผมไม่ได้รับว่าความให้แม่ตั๊กนะ สบายใจนะครับพี่น้องนะก็เขาโทรมาหาผมผมก็เล่าให้ฟังนะครับ ใครจะเชื่อใครจะชิงใครจะชังก็แล้วแต่ผมไม่ได้มีส่วนได้เสียนะ อาจารย์เดชาไม่รับคดีนี้มีกลิ่นตกตุพี่เดทำไมเขาบอกนั้นของสามีอะไรอะไร ใครเป็นทนายแม่ตั๊กไม่ทราบนะครับผมไม่ได้ถามเขานะ เพราะเขาไม่ได้รู้จักกับผมมาก่อนแต่รู้จักกับคนที่แนะนำ นะบุคคลที่เป็นคนมีชื่อเสียงในโลกโซเชียล นะครับนะเป็นคนแนะนำมานะครับ เจ้านี่เขามีหลายคนจัดการอะไรเนี่ยนะ ใจเย็นๆครับพี่เดครับนะครับ นะครับ พอรับสายเขาซอฟลงเยอะเลยนะครับอาจารย์ไม่ได้ซอฟครับ นะผมก็วิจารณ์พฤติกรรมต่างๆ ของพวกที่หลอกขายของนะฮะ แต่ถ้าเกิดเขาทำผิดจริงก็ติดคุกครับ ถ้าคนที่กล่าวหาแม่ตั๊กมีพยานหลักฐานชัดเจนว่าเขาหลอกลวงก็ดำเนินคดีตามกฎหมายแต่ถ้าไม่ใช่ คนใส่ร้ายเขาก็ติดคุกก็แล้วแต่นะครับ ไม่กล้าครับกลัวพี่เด ชอบฟังพี่เดมากกว่า คุณนักชาลีกามินค่าตัว1 ล้านคุณตั๊ก อะไรไม่จ้างไลฟ์สดอะไรเนี่ย พี่เดดื่มยังครับ นะครับนะชัดเจนนะครับ นะครับก็บิ๊กแจ๊สชนะ พี่เดไปหัวหินขอให้เดินทางปลอดภัยพรุ่งนี้ก็เดินทางไปหัวหินนะครับไปว่าความ3 วัน ก็เป็นคดีดังนะกรณี ด็อกเตอร์คนหนึ่งชักชวนคนลงทุน100 ล้าน ได้รายได้ปีละ180 ล้านและปรากฏว่า โครงการมันล้มเหลวก็ต้องมีการฟ้องร้องกันผมก็ไปเป็นทนายของผู้เสียหายฟ้องด็อกเตอร์กับพวก ชักชวนรวมลงทุน100 ล้านได้กำไร รายได้ปี180 ล้านและปรากฏมันไม่เป็นอย่างนั้นก็เลยมีการฟ้องร้องกันใครผิดใครถูกผู้วันอังคารเริ่มสืบพยานนัดแรกที่ศาลจังหวัดหัวหินนะครับ ส่วนด็อกเตอร์คนนั้นเป็นใครเป็นคนดังฮะ นะเดี๋ยวก็รู้ครับเป็นใครฮะนะครับ คุณตั๊กขนทองปลอมออกไปแล้วออกไปที่ไหนแล้วผมไม่ทราบนะฮะนะครับ ลุงชาญชนะ2 เขตสามโคกลาดหลุมแก้วบิ๊กแจ๊สชนะ5 เขต ปทุมธัญญะหนองเสือลำลูกกาคลองหลวงหัวหินเป็นถิ่นมีหอย หาหอยมาฝากด้วยครับอาจารย์ครับสบายๆนะครับ ใครมีอะไรนะครับพี่เดตรงไปตรงมาแต่ถ้าใครใส่ร้ายกูกูก็ดำเนินคดีก็แค่นั้น อะไรกูทำกูยอมรับผิดแต่อะไรกูไม่ทำใส่ร้ายกูก็ต้องเจอกู นะครับอยากทราบความคืบหน้าคดีเสี่ยต้นครับก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลย นะครับ ผมโดนโกงเงินจากลูกหนี้ไปร่วม2 ล้าน ก็ทวงหนี้ครับทวงไม่ได้ก็ฟ้องครับ นะครับนะปรึกษาทนายฟ้องร้องใกล้บ้านนะครับ พี่เดได้ว่าความให้กามินไหมครับไม่ครับไม่ครับผมไม่เคยคุยกับกามิน แต่มีคนติดต่อมาเรื่องที่จะมีการฟ้องหมิ่นประมาทจริงแต่ผมไม่รู้ว่าแม่เป็นใครนะครับและผมไม่เคยบอกว่าเป็นใครนะครับนะและก็ไม่ได้รับว่าความอะไรทั้งสิ้นเพราะฉะนั้น นะฝากชี้แจงแทนพี่เดด้วยนะครับนะมันมีพวกไป ปล่อยข่าวปลอมอะไรต่างๆเดี๋ยวผมกำลังให้ลูกน้องเก็บรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ดำเนินคดีอาทิตย์หน้า นะครับ อยากทราบเรื่องจุดๆกองเชียร์เสื้อแดงอ๋อไม่อยากพูดครับ นะไม่อยากไปเอ่ยชื่อใครนะครับกองเชียร์เสื้อแดงที่เขามาวิจารณ์ผมนะครับปล่อยเข้าไปครับ ผมยังไม่เคยวิจารณ์เขาเลยแต่ก็ไม่เข้าใจว่าวิจารณ์ผมทำไม นะครับ นะ ผมไม่เคยไปวิจารณ์คนอื่นนะครับนะไอกองเชียร์ทางการเมืองนะแต่ใครอยากวิจารณ์ผมผมก็ว่าไปแต่ผมไม่เอ่ยชื่อนะครับไม่อยากให้เขาดัง นะครับแค่นั้นเองครับ ชัดเจนนะ นะครับมีอะไรบ้างครับ นะครับ ชัดเจนนะครับมีอะไรครับ นะครับนะเขาบอกอะไรคุณไอจังอะไรเนี่ยนะขอบคุณอาจารย์ที่ให้ความรู้กับประชาชนก็ นะก็คุยกันชัดเจนนะฮะ คนร่วมไลฟ์จะด้วยโดนไปด้วยไหม ค่ะสมมุติกรณีของแม่ตั๊กสมมุตินะเขาทำผิดจริงสมมุติ คนที่ร่วมไลฟ์ก็โดนด้วยไง ก็ร่วมกันเนี่ยหลอกลวงประชาชนสมมุติเขาทำผิดนะแต่ถ้าเขาไม่ได้ทำผิดก็ไม่ต้องรับผิดเลย นะครับเราก็ไม่รู้ว่าแม่ตั๊กผิดหรือถูกนะอันนี้ผมไม่ทราบนะ ต้องเป็นหน้าที่ของตำรวจหรือศาลนะ คงไม่ใช่หน้าที่ของพี่เดนะฮะ นะคนอ้างพี่เดชาเป็นไงครับ อะไรเนี่ย ทำไมไม่รับฟ้องคดีกามินครับนะผมยังไม่เคยคุยนะมีแต่คนโทรมาคุยกับลูกน้องผมเกี่ยวกับเรื่องจะฟ้องร้องคนที่ด่ากามินนั่นเองครับและผมก็ไม่รู้ว่าเป็นใครต้องถามลูกน้องนะ จะมีการเลือกตั้งซ่อมนายกอบจ.ราชบุรีใหม่ครับทนายเดใช่ครับเห็นได้ข่าวว่าคนที่ชนะเลือกตั้งรู้สึกจะมีคดีอะไรเนี่ยนะ ก็ถ้าเกิดมันมีปัญหากันไม่แน่มันอาจจะโดนใบเหลืองหรืออะไรต่างๆก็ดูกันต่อไปก็ธรรมดาครับว่ากันไป ป๋าเสรีไปไหนแล้วเงียบจังไม่ทราบครับเสรีพิสุทธิ์ไปไหนอันนี้ไม่ทราบครับชอบฟังพี่เดตรงไปตรงมานะแม่ตั๊กกลิ่นแปลกๆครับ คนอะไรมีรถจอดที่บ้าน15 5 คัน ก็เป็นการอวดร่ำอวดรวยของเขาตอนนี้เขาก็ ทัวร์ลงอยู่ก็ว่ากันไปครับ นะเห็นบอกมีผู้ติดตามต้อง4.6 ล้านอ่ะ นะ เห็นใจครูเบนกรณีผลสอบครับ กรณีครูเบนนะครับที่ประกาศผลสอบผิดและเธอได้ที่หนึ่งต่อมาอีก3วันกลายเป็นว่าเธอสอบตก นะครับอันนี้ก็น่าเห็นใจเธอ เพราะว่าดันไปประกาศว่าเธอได้ที่หนึ่ง พอสุดท้ายบอกว่าเธอสอบตก เธอก็ไปไงเสียความรู้สึก นะก็ในเมื่อเธอสอบไม่ได้มันก็จบแล้วทำอะไรไม่ได้แล้วไปต่อไม่ได้ นะ นะครับใครมีอะไรต่างๆก็ นะ เชียงราย ยังหนักอยู่ครับนะครับ ก็ฝากรัฐบาลไปดูแลด้วยนะเชียงราย นะครับมีอะไรที่น่าสนใจครับ สาวกุ้มใจกยศหักเงินทุกเดือนจู่ๆโดนฟ้องยึดทรัพย์ หักเงินทุกเดือนแต่ทำไมโดนฟ้องเป็นเรื่องปกติผมในฐานะเป็นอดีตวิทยากรสอนวิชาทวงหนี้ให้กับกยศนะฮะ ก็ขอกราบเรียนการทวงหนี้ก็ทวงไปการหักเงินก็หักไปการฟ้องก็ฟ้องไปมันคนละส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตอธิบายแทนกยศนะครับ ถึงแม้เขาหักทุกเดือนเนี่ย เขาก็ยังสามารถฟ้องได้หักก็หักไปฟ้องก็ฟ้องไปทำคู่ขนานกันได้ครับ นะครับอันนี้พี่เดก็ให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนนะครับจะได้เข้าใจตาสว่าง นะครับ ทวงไปจ่ายไปฟ้องไปมันทำได้อยู่แล้วครับทำได้นะครับไม่ใช่เรื่องแปลกนะ มีอะไรที่น่าสนใจจ้า นะครับเตือนภัยซื้อทองทาง TikTok 18K หรือ18มงกุฎก็ไม่รู้ก็ว่ากันไปครับแม่ตั๊กก็มีหน้าที่ต้องไปสู้คดีพรุ่งนี้ก็ไปออกโหน กระ แสก็คุณสตางค์แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญด้านทองก็ว่ากันไปทำผิดก็ติดคุก นะถ้าไม่ได้ทำก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ว่ากันต่อไป นะครับนะก็ว่ากันต่อไปนะครับ มีอะไรบ้างครับเดี๋ยวดูนะครับอะไรที่น่าสนใจนะพี่เดก็นำเสนอนะครับ แม่เจ้าครับ ดูว่ามีอะไรบ้างครับ นะครับ22 กันยายน 67 สวนดุสิตโพลสำนักโพลชี้คนไทยไม่เชื่อมั่นไม่พอใจการทำงานรัฐบาลดูแลเรื่องน้ำท่วม นะครับอุงอิงอย่าโกรธอย่าโกรธอย่าโกรธผมนะครับอันนี้ผมอ่านข่าวนะครับสวนดุสิตโพลครับ22 กันยา คนไทยไม่เชื่อมั่นและก็ไม่พอใจการทำงานของรัฐบาลอุงอิง ในการดูแลเรื่องน้ำท่วมครับ นะครับไม่พอใจนะครับสวนดุสิตโพลนะไม่ใช่กูไม่พอใจนะครับประชาชนเขาสำรวจมาแล้วสวนดุสิตโพลนะครับไม่พอใจ นะครับ นะครับไม่พอใจนะครับ ชัดเจนนะ พบว่ากลุ่มตัวอย่างเคยประสบปัญหาน้ำท่วม68% สาเหตุหลักของน้ำท่วมคือการกระทำของมนุษย์42% นะในช่วงน้ำท่วมเตรียมความพร้อมรับมือด้วยการติดตามข่าวสาร นะครับ70% ด้านความเชื่อมั่นต่อการป้องกันและแก้ไขของน้ำท่วมรัฐบาลไม่เชื่อมั่น69% 69.76% ไม่เชื่อมั่นการทำงานของรัฐบาลหนูอิง นะครับ นะ ไม่เชื่อมั่นทั้งการป้องกัน การเตือนการแก้ปัญหาต่างๆไม่เชื่อมั่นเลยครับ 69.76 ก็คือคน100 คนเนี่ย ไม่เชื่อมั่นเกิด70 คนเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าสอบตก นะหนูอิง ลูกสาว นายใหญ่สอบตก อันนี้อย่าบอกนะโอ้พี่เดแม่งก็จับผิดแต่หนูอิงนะไม่ใช่นะครับนี่คือกูอ่านผลสำรวจของสวนดุสิตโพลจุกรู ชัดเจนนะ 69.76 ไม่เชื่อมั่นเลย นะครับไม่เชื่อมั่นเลยนะครับนะหนักไหมล่ะทั้งการป้องกันการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมไม่เชื่อมั่นเลยอ่ะสอบตก ไม่พอใจการแก้ปัญหาน้ำท่วมรัฐบาล77.8% เกือบ80% ประชาชนช่วยประชาชนขอบคุณประชาชน ไม่พอใจ ในการแก้ปัญหา นะครับ นะฮะ70% นะครับ ไม่พอใจในการจัดการ การจัดการปัญหาน้ำท่วมหลังจากน้ำท่วม 77.80 ทั้งนี้ที่สิ่งที่อยากจะฝากบอกรัฐบาลแพทองธารคืออยากให้ช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนและทันท่วงที64% คือทุกวันนี้ไม่ด่วน นะรอก่อน รอประชุมสภาก่อนรออากาศดีก่อนนะรอน้ำเชี่ยวน้อยลงหน่อยรอไม่เร่งด่วน และไม่ทันท่วงทีทั้งไม่ด่วนและไม่ทันที นะครับพี่น้องประชาชนไม่พอใจ นะครับการแก้ปัญหาทั้งช้าทั้งรายต่าง ประธานสวนดุสิตโพลกล่าวว่าจากผลสำรวจสะท้อนให้เห็นว่ากลุ่มตัวอย่างส่วนใหญ่เคยประสบปัญหาน้ำท่วม แม้จะสามารถเตรียมรับปัญหาได้ด้วยตนเองแต่ไม่เชื่อมั่นในความสามารถของรัฐบาลในการแก้ปัญหาและรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างยิ่ง กับการจัดการปัญหาปัจจุบันโดยคาดหวังให้เร่งช่วยเหลือและบริหารจัดการน้ำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น มีแผนป้องกันระยะยาวและมาตรการช่วยเหลือฟื้นฟูที่แสดงถึงความเห็นอกเห็นใจประชาชนได้มากขึ้น นี่กูอ่านจากความรู้สึก ของประชาชนผ่านผลสำรวจของประชาชนอย่ามาบอกนะโอ้พี่เดแม่งแซะอิงอีกแล้วแซะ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 ต่างๆนี่อ่านผลสำรวจจากสวนดุสิตโพล นะครับ ดร.เขมพัฒน์หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์โรงเรียนกฎหมายและการเมืองมหาวิทยาลัยสวนดุสิตกล่าวว่าจากผลสำรวจความคิดเห็นประชาชนที่มีต่อสถานการณ์น้ำท่วม นะเห็นได้ชัดเจนว่าประชาชนไม่พอใจการจัดการปัญหาของรัฐบาล นะครับที่ทำงานเชิงรับนะครับมากกว่าเชิงรุกก็คือพูดง่ายนั่งบัญชาการอยู่ที่ทำเนียบ นะครับไม่เข้าไปช่วยเหลือและจัดการในสถานการณ์ที่ประชาชนกำลังลำบาก นะครับและรอความช่วยเหลือจากรัฐ ปรากฏภาพที่เห็นจากสื่อเห็นเพียงอาสาสมัครและภาคเอกชนเข้าไปช่วยเหลือ อย่างรวดเร็วเท่านั้นก็คือพูดง่าย ขอบคุณประชาชนที่ช่วยเหลือประชาชนนะครับนี่ครับนี่ผลตำรวจเห็นเลยว่าครับว่ามีแต่ภาคเอกชนเท่านั้นที่ไปช่วยเหลือพวกอาสาสมัครเท่านั้น ไม่เห็นหัวเจ้าที่รัฐบาล ในหัวข้อที่ประชาชนอยากฝากถึงรัฐบาลชุดปัจจุบันคือการบริหารที่มีประสิทธิภาพอย่างแท้จริงแล้วรัฐบาลมีกฎหมายและแผนป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการ นะครับ นะและก็พูดง่าย ให้รัฐบาลทำงานเอาจริงเอาจังมากกว่านี้ คือพูดง่ายสอบตกนะหนูอิง สอบตกไม่ใช่พี่เดบอกนะครับสอบตกเพราะพี่น้องประชาชนบอกว่าสอบตก นะ สอบตกครับชัดเจนนะผลสำรวจนะครับ จาก สวนดุสิตโพล ไม่เชื่อมั่นและก็ไม่พอใจด้วยสองอย่างเลยทั้งไม่เชื่อมั่นและไม่พอใจในการบริหาร การจัดการแก้ปัญหาน้ำท่วมและการเยียวยา ล่าช้าและก็ไม่ได้เรื่อง นะ สู้เอกชนไม่ได้นะครับนี่คือนะสิ่งที่เกิดมาสะท้อนจากพี่น้องประชาชนทั้งหมด นะครับ ก็คือพูดง่ายสอบตก ชัดเจนนะครับ พี่เดมีอะไรในตรงไปตรงมาเลย มีอะไรบ้างครับที่อยู่ในความสนใจนะครับ จุกรู นะครับไพบูลย์ป้องบิ๊กป้อมไม่เข้าประชุมสภาไม่ผิดข้อบังคับเพราะส่งใบลาถูกต้อง นะครับก็ส่งใบลาทุกครั้งนะครับแต่ก็ฝากนะครับบิ๊กป้องก็ไปทำงานบ้างนะครับกินเงินเดือนกินภาษีไม่ใช่ว่าลาแม่งตลอดทุกนัด ก็ฝากลุงป้อมด้วยถ้าไม่ไหวก็ลาออกไปไม่ต้องไปกินเงินเดือน เงิน 10,000 บาทเมื่อไหร่จะได้เสียทีวะกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะถามรัฐบาล แจกทันทีแจกทันทีอยู่มา1 ปีแล้วยังไม่แจก ขนาดเศรษฐาสอยล่วงไปแล้วเมื่อไหร่จะแจกก็ไม่รู้